เอาได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่หนึ่งแล้วได้
อย่างถูกใจดีดีอ่ะ
ใส่
อ๋อมเนี่ยถูกใจดีดีจะทักไปว่าตอบไปโคตรยิงอ่ะ
ไผ่ข้องผู้ใดซื้อ
อ๋อมเนี่ย
ออมเด้
นี่ไงมึงไม่เห็นมัน
ออมใส่ ข้องออมวิไลฮอนบ่
มึงก็เบิ่งจะไหนมึงก็เบิ่งรูปนี่
ไหน
นี่
ขอดูรูปหน่อย
มึงก็เบิ่งรูปจะไหน มึงก็เบิ่งรูป
เออขอถ่ายไปนะ ขอถ่ายขอถ่ายคนรอแนะ
มีแฟนหล่อไม่น่าอิจฉาถ้ามีแฟนสวย มอนี่
ฝ้าวลอกฝ้าวลอก
ถูกใจเนี่ยถูกใจดีดีแต่เวลารับไปดี
แป๊ก แป๊ก รีบลอกหน่อย <laughs> อ้าว ขอทายเนี้ยคนสวยน่ะ แป๊กจิบหายโมดิฟาย ปะทะฟางอ้วนเล่นแต่แท็บเล็ต อ่ะแป๊กแป๊ก เอา จัดเลย จัด ทายเด่นซื้อ
สเดกาดา
เอาจัดแม่ ขอดูหน่อย
อะไร
ดูหน้าคนลอกไว้นะครับ
สวยค่ะ
สวย
อะไร
40 40 40มันยังบ่ซัด ทางมันบ่ซัดสร้างมัน
โอ้โคตรสุมหัวเลยพวกนี้
นี่มันเพิ่งผ่านมา8 ปีเองเหรอวะ
โอ้ยยายกูโดนด่าอยู่ยายกูด่าโดนด่าเมื่อคืนยังไม่
ใช่แล้วว่าใช่แล้วว่า
ยายกูจนได้อ่ะ
ระวัง
โอ้ย ยายกูจนได้
ระวังไหนล่ะ